ปีหน้าจะมีการประชุม FIFA ประจำปีครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ หรือยังไงเนี่ยนะเดือนพฤษภาคมเขาก็จะมามีคนมา สองพัน กว่าคนนะครับก็ถือว่าใหญ่มาก ใหญ่กว่าประชุม ยู เอ็น อีกที่พูดถึงจำนวนคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ นะครับไม่ต้องพูดถึงว่าว่าว่ากีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่มีผู้คนคลั่งไคล้ ทั่วโลกอยู่แล้วนะครับเป็นกีฬาที่มีคนอยากเล่นมีคนอยากดู แล้วก็แน่นอนมูลค่าทาง เชิงพาณิชย์เนี่ยมโหฬาร นะครับตรงนี้ผมว่าทุกคนรู้หมดทุกคน อยากจะพูดถึงหมดแต่ว่าเรื่องเล็กๆบางเรื่องอย่างเช่นเรื่องของการพัฒนาระดับรากหญ้า นะครับซึ่งทาง FIFA ก็ให้ความสำคัญว่าจากการที่เคยให้มาแค่ สองแสนห้าหมื่น เหรียญเอ้ย สองแสนห้าหมื่น เหรียญต่อปีเนี่ยกลายเป็นเป็นสองล้านแล้วขึ้นไปประมาณเจ็ดเท่าทั้งที่รายได้ FIFA เองก็ไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนั้น ตรงนี้ก็เป็นนิมิตหมายดีว่าเขา recognize เขาเข้าใจว่าการพัฒนากีฬา ระดับฐานรากเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งแล้วอันนี้อันนี้ก็เป็นน่าเรื่องน่าชื่นชม นะครับผมก็มีการขอบคุณที่ทาง FIFA ให้มีการขยายจำนวนประเทศที่สามารถเข้าไป qualify ใน World Cup ได้จากทวีปเอเชียจาก สี่จุดห้า ทีมไปเป็น แปดจุดห้า ทีม ก็ทำให้ เรามีความหวังยิ่งขึ้น ความหวังอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ความหวังที่ประเทศไทยหรือประเทศในอาเซียนอาจจะได้เข้าไปเล่นใน World Cup แต่ผมว่ามีนัยยะลึกกว่านั้นว่า ฟุตบอลเป็นกีฬาที่เล่นโดย เยาวชนไทยเยอะ การที่เรามีโอกาสในการเข้าไปเล่นใน World Cup ได้สูงขึ้นเนี่ย เป็นความฝันและแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้เด็กเราเนี่ยมาเล่นกีฬาเพิ่มมากขึ้นไม่ไปหมกมุ่นกับยาเสพติดหรือเรื่องอบายมุขเรื่องอื่นๆอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งซึ่ง จริงๆแล้วก็ไม่คงไม่เป็นเสียแต่ว่าเรื่องเรื่องฟุตบอลเป็นเรื่องที่ผมที่ผมชอบเป็นพิเศษแต่ว่าก็ก็ดีใจมากที่ได้เจอกับประธาน FIFA แล้วก็เขามาขอเจอตรงนี้ นะครับก็แสดงว่าประเทศไทยเองก็ถือว่าเป็น ถึงแม้ว่าอันดับจะไม่ได้สูงขนาดนั้นแต่ว่ามีคนเล่นมีจำนวนประชากรเยอะที่ให้ความสนใจตรงนี้ก็ขอขอบคุณประธาน FIFA ซึ่งให้ความสนใจกับเราอย่างมากนะครับ
มีโอกาสที่เราจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพไหม
ปีสองพันสามสิบสี่ครับได้ได้ได้ mention ไปแล้วว่าว่าทางว่าทางอาเซียนเองเนี่ยจะจะขอจะขอเป็นเจ้าภาพ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับการทางของเรานะครับเขาเองเขาก็เป็นองค์กรกลางนะครับแต่เราก็ต้องมีความพยายามเราต้องจับมือกันให้เราต้องพัฒนารากหญ้าให้ได้เราต้อง make sure ว่าอันดับทีมของอาเซียนนี่ขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆถ้าพัฒนาที่รากหญ้าได้ความขีดความแข่งขันก็จะดีขึ้นก็จะไปต่อได้
แล้วเราจะมีนโยบายส่งเสริมมากขึ้นได้ยังไงบ้าง
รู้สึกอาทิตย์หน้าทางทางกระทรวงกีฬาร่วมกับกระทรวงการคลังจะมีการแถลงนโยบายเรื่องของ หนึ่งรัฐวิสาหกิจหนึ่งประเภทกีฬา ซึ่งเราเอามาทำใหม่อันนี้ก็ขออดใจนิดนึงเดี๋ยวเขาจะมีการแถลงกันนะครับต้องให้เกียรติท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่านด้วยแล้วกัน นะครับมีเป็นเรื่องที่ดีแน่นอน